Fail จริงๆ
มันเบาสู้ตัวไนลอนไม่ได้เลยเพราะเราต้องการกระเป๋าที่อยู่เคียงคู่ลูกค้าไปได้นานหลายปี จริงค่ะ เพราะว่า Hadara เนี่ยก็ใช้วัสดุที่เป็นไนลอนมาทำกระเป๋าตลอด
พอทำไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลองอะไรที่แบบแปลกใหม่บ้าง เพราะว่าเราก็กลัวว่าถ้าลูกค้าแบบซื้อกระเป๋าไนลอนไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยเนาะเราก็เลย
เพิ่มวัสดุใหม่ๆเข้ามาใน Product Line ของเรา
ซึ่งมันก็เลยเกิดมาเป็น Collection Light Carry ในปี 2024 Fail จริงๆ
ด้วยตัววัสดุเองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์คอนเซ็ปต์ของเราเท่าที่ควร
รุ่นแรกๆที่ออกมา มันมีปัญหาจริงๆ จนมาถึงใน Light Carry ช่วงปลายๆเนี่ยก็คือคิดว่าเป็นแบบช่วงพีคสุดของรุ่น Light Carry แล้วอะค่ะ ในแง่ของคุณภาพแล้วก็ในแง่ของดีไซน์
ควบคุมยากจริงค่ะ คือหนังวีแกนน่ะไม่ได้มีความทนทาน
มันเกิดการลอก มันเกิดปัญหาแบบจุกจิกเยอะแยะมากมาย
ไม่มีอายุการใช้งานของมันที่สั้นกว่า อันนี้เป็น fact ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ที่ใช้วัสดุหนังวีแกนทำนะคะ ตัวกระเป๋าจะไม่ได้มีความทนทานเทียบเท่าตัวผ้าไนลอนหรือหนังแน่นอน มันไม่ตอบโจทย์ของเราด้วย เพราะเราต้องการกระเป๋าที่อยู่เคียงคู่ลูกค้าไปได้นานหลายปี
เราไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องน้ำหนักได้
แล้วลูกค้าหลายๆคนก็เริ่มมี feedback กลับมาในทางเดียวกันว่ามันเบาสู้ตัวไนลอนไม่ได้เลย
บางรุ่น Light Carry มันเบาอะดีไซน์มันจำกัดอะมันจะต้องเป็นดีไซน์นี่นี่นี่เท่านั้นมันถึงจะเบา ความซับซ้อนของช่อง เราต้องลดทอนให้ช่องมันน้อยลง คือเราจะกลับมา
มาอยู่ในสิ่งที่เราชอบเราถนัดและเป็นตัวเราจริงๆ
แต่สิ่งที่จะปรับเปลี่ยนในปีนี้ก็คือผ้าไนลอนของเรามีการจับคู่กับหนังวัสดุใหม่ๆที่มีความทนทาน
เพราะฉะนั้นการกลับมาของคลาสสิกในปีนี้ลูกค้าจะได้กระเป๋าที่สะท้อนคอนเซ็ปต์แบรนด์จริงๆ
ชื่อว่าโซรานะคะ ตัวโซราเนี่ยเราเอาผ้าไนลอนมาผสมกับหนังไมโครไฟเบอร์ที่ทนมากไม่ลอกอายุการใช้งานเขายาวนานมาก ดีไซน์หรือคอนเซปต์หรูถึกทนนะคะนั่นก็จะเป็นในคอลเลกชันของโซราส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Easy
จะเป็นเหมือนเวอร์ชัน light ของ Hadara เป็นเวอร์ชันที่
เราจะเน้นความมินิมอล
เบากว่าสบายกว่า
ราคาน่ารัก
อยากให้ลองติดตามกันค่ะ
เราสัญญาว่ากระเป๋าทุกใบที่เราผลิตออกมาเนี่ยส่งไปถึงมือของลูกค้าแล้วก็ลูกค้าจะ happy แล้วก็รู้สึกคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าซื้อกระเป๋าของเรานะคะ